ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยา คลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก ยงภู่วรวรรณ โดยระบุว่าโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้า หรืออินเดีย แพร่ระบาดได้ง่ายกว่าสายพันธุ์อัลฟาหรืออังกฤษ โดยมีรอบกระจายได้ง่ายกว่าสายพันธุ์จีนมากขึ้น จึงระบาดไปทั่วโลก และมีแนวโน้มระบาดมาแทนที่สายพันธุ์อังกฤษอย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังได้มีการระบุถึงตำแหน่งการกลายพันธุ์ที่ทำให้ระบาดได้ง่าย คือจุดตัดของโปรตีนหนามแหลม สไปค์ให้ขาดจากกัน โดยอาศัยเอนไซม์จากตัวเรา การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งมาเป็นกรดอะมิโนอาร์จินิน ที่เป็น basic amino acid บริเวณจุดตัด ทำให้เอนไซม์ฟูรินของมนุษย์เข้าไปตัดได้ง่ายขึ้น หลังจากที่ไวรัสใช้หนามแหลมเกาะบนเซลล์ทางเดินหายใจ ที่จุดรับ เอ ซี อี สอง เมื่อเกาะติดแน่นแล้ว จำเป็นต้องมีการตัดเพื่อให้ตัวไวรัสเข้าสู่เซลล์ได้ง่ายขึ้น เมื่อกรดอะมิโนเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งนี้ ทำให้เอนไซม์ฟูรินเปรียบเสมือนเป็นกรรไกรตัด เพื่อปลดปล่อยให้ไวรัสเข้าสู่เซลล์ จึงทำให้มีการติดเชื้อได้ง่าย เพราะตำแหน่งที่ตัดถ้าเปลี่ยนกรดอะมิโนเป็นด่างแล้ว จะตัดได้ง่ายขึ้น ไวรัสก็จะเข้าสู่เซลล์ได้ง่ายขึ้น ทำให้ติดง่ายขึ้น เมื่อติดง่ายขึ้นก็จะเกิดการระบาดได้เร็วกว่าสายพันธุ์อังกฤษที่เกิดขึ้นในรอบที่สาม ขณะที่แนวโน้มของสายพันธุ์เดลต้าในประเทศไทย มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นมาโดยตลอด และจะทำให้เกิดการระบาดได้ง่าย การควบคุมก็จะยากขึ้น การที่จะลดการระบาดของโรคในขณะนี้ สามารถทำได้โดยระเบียบวินัยที่เคร่งครัด ในการป้องกันตนเองอย่างที่ปฏิบัติมา ทั้งการสวมใส่หน้ากากอนามัย การล้างมือ กำหนดระยะห่างระหว่างบุคคล ลดการเคลื่อนย้ายของแรงงานอย่างเด็ดขาด ให้วัคซีนได้มากที่สุด และเร็วที่สุดในการลดความรุนแรงของโรค และการกระจายให้ได้มากที่สุดเช่นเดียวกันครับ
ครับสวัสดีครับน้องๆครับสำหรับวันนี้ เก้าหนึ่งเก้า ก้าวผ่านโควิด ร่วมคิดทุกหน่วยงานสื่อสารเป็นหนึ่งเดียวของเราก็ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ก็เมื่อวานนี้ครับพี่ก็ได้มีนัดชี้แจงนะครับต่อคณะ กรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ รายจ่ายประจำปีงบประมาณพศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ของสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการชี้แจงงบประมาณในภาพรวมทั้งหมดต่อคณะกรรมาธิการชุดใหญ่นะครับ ซึ่ง เราได้เสนอขอรับการงบประมาณไปอยู่ในวงเงิน สองพันห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาทเศษนะครับ ก็เป็นในส่วนของแผนงานบุคลากรภาครัฐจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทเศษนะครับ เป็นในส่วนของแผนงานพื้นฐานอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทเศษ แล้วก็เป็นแผนงานยุทธศาสตร์จำนวน ยี่สิบสาม ล้านบาทเศษนะครับ ก็ปรากฏว่าก็ได้ชี้แจงตามข้อซักถามต่างๆไป ก็ปรากฏว่าทางคณะกรรมาธิการชุดใหญ่นะครับ ของสภาผู้แทนราษฎรก็ไม่ตัดงบประมาณแต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ รายงานชี้แจงนะครับต่ออนุกรรมาธิการนะครับ รวมถึงกรรมาธิการชุดใหญ่ของสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งบประมาณได้ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาทเศษในปี หกห้า เต็มตามที่เราได้ขอรับการจัดสรรไปนะครับ ก็ยังเหลือของ วุฒิสภาอีกนะครับ สองคณะนะครับ ก็จะได้มาแจ้งให้น้องๆทราบต่อไปนะครับ แต่ก็ในส่วนวงเงินนี้ก็คงจะเป็นไปตามนี้นะครับ ก็ขอให้พวกเราเตรียมพร้อมในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณให้เต็มประสิทธิภาพ ได้มากที่สุดให้มีคุณภาพนะครับ ในส่วนสถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ของ บุคลากรและก็เจ้าหน้าที่ที่มาปฏิบัติงานที่ศาลปกครองของเราก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เมื่อวานนี้ครับก็ได้รับ แจ้งจากทางสำนักบริหารทรัพย์สินนะครับ ว่ามีทางหัวหน้าพนักงานรักษาความสะอาดนะครับ ซึ่ง ก็เป็นผู้ดูแลพนักงานรักษาความสะอาดพื้นที่ส่วนกลางนะครับ ซึ่งพื้นที่ส่วนกลางก็จะมีในส่วนของ ห้องน้ำแล้วก็ลานจอดรถนะครับ ก็ได้เข้า รับการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวิธี Rapid Test นะครับ ก็ผลก็เป็นบวกนะครับ ขณะนี้ก็ รอผลตรวจยืนยันด้วยวิธี พี ซี อาร์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่รปภ.นะครับ ซึ่งประจำอยู่ทางบันไดเลื่อนชั้นสอง ด้านหน้าห้องสมุดนี่นะครับ ก็ได้เข้ารับการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ก็ปรากฏว่าผลเป็นบวกนะครับ ซึ่ง รายนี้ก็ไม่ได้เข้ามาทำงานตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมแล้วนะครับ ซึ่งจากการสอบถามไทม์ไลน์นะครับ ในเบื้องต้นก็ทั้งสองคนนี้ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับ แต่ว่าและจากการตรวจสอบ ผู้ใกล้ชิดผู้ติดเชื้อทั้งสองรายเนี่ยก็ พบว่ามีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเป็นเจ้าหน้าที่รปภ สิบสอง รายนะครับ แล้วก็เป็นแม่บ้าน สาม ราย ซึ่งก็ทั้ง สิบห้า รายนะครับ ทาง สำนักบริหารทรัพย์สินก็ได้ให้เข้าตรวจหาเชื้อในวันนี้ด้วยแล้วนะครับ ก็รวมมีการกักตัวทั้งสิ้น สิบเจ็ด รายด้วยกันนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้เช่นกันนะครับ ก็ในส่วนของ บุคลากรของเราเองนะครับ ก็พี่ก็ได้รับรายงานตอนช่วงเที่ยงๆนะครับ ก็ เป็นผู้ติดเชื้อซึ่งเป็นพนักงานคดีปกครองปฏิบัติการนะครับ สังกัดสำนักงานศาลปกครองกลางนะครับ ทราบผลการติดเชื้อเมื่อวานนี้นะครับ เนื่องจากว่าน้องชายติดโควิดด้วยเหมือนกันนะครับ ก็มีไทม์ไลน์ ดังต่อไปนี้นะครับ เจ็ดถึงแปด กรกฎาคมนะครับ ก็มาปฏิบัติงานที่ศาลปกครองนะครับ ที่องค์คณะที่ สิบแปด ศาลปกครองกลางชั้น แปด นะครับ ฝั่งกรมการกงสุลนะครับ แล้วก็มีการ ซื้อข้าวที่โรงอาหารชั้น บี หนึ่ง นะครับ วันที่ เก้า ก็ work from home อยู่บ้านทั้งวันนะครับ วันที่ สิบ ไปเซ็นทรัลพระรามเก้า โดยรถยนต์ส่วนตัวนะครับ แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด ก็อยู่บ้านทั้งวันนะครับ อยู่ย่านที่ย่านดินแดงนะครับ วันที่ สิบสอง ก็มาปฏิบัติงานที่ศาลปกครองกลางนะครับ องค์คณะที่ สิบแปด ที่ศาลปกครองกลางชั้น แปด ฝั่งกรมการกงสุลนะครับ ส่วนวันที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ ก็ work from home อยู่บ้านทั้งวันครับ พอวันที่ สิบห้า นะครับ ก็มาปฏิบัติงานที่ศาลปกครองกลางองค์คณะที่ สิบแปด ที่ศาลปกครองกลางชั้น แปด ฝั่งกรมการกงสุลตามปกตินะครับ แล้วก็มีการ ไปซื้อข้าวที่โรงอาหารเป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ วันที่ สิบหก ก็ปฏิบัติงานที่ศาลปกครองกลางองค์คณะที่ สิบแปด นะครับ ที่ชั้น แปด ฝั่งกรมการกงสุลเช่นเคยนะครับ ช่วงเที่ยงก็ไปเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ วันที่ สิบเจ็ด ไปบิ๊กซีรัชดาด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะครับ ส่วนวันที่ สิบแปด ก็อยู่บ้านทั้งวันนะครับ วันที่ สิบเก้า ก็มาปฏิบัติงานที่ศาลปกครองกลางที่องค์คณะที่ สิบแปด เช่นเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ ช่วง เก้าโมงก็ไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ช่วงเที่ยงก็ไปซื้อข้าวที่โรงอาหารชั้น บี หนึ่ง นะครับ ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ตอนบ่ายโมงครึ่งมีการเข้าร่วมนั่งพิจารณาคดีที่ห้องพิจารณาคดี สิบ นะครับ ร่วมกับบุคลากรในองค์คณะ สิบแปด แล้วก็ตุลาการผู้แถลงคดีนะครับ ส่วนวันที่ ยี่สิบ ก็ work from home อยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็ทราบ จากน้องซึ่งอาศัยอยู่บ้านเดียวกันว่าติดโควิดนะครับ ในช่วงที่ทำงานนะครับ ส่วนใหญ่น้องก็จะเข้ามาปฏิบัติงานที่องค์คณะนะครับ แล้วก็ไม่ได้เดินไปชั้นอื่นนะครับ นอกจากที่จะไปซื้ออาหารแล้วก็ไปที่เซเว่นนะครับ แล้วก็ขณะปฏิบัติงานที่องค์คณะก็สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลายกเว้นตอนทานอาหารที่โต๊ะทำงานนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ น้องได้เข้ารับการตรวจคัดกรองแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับ เพื่อยืนยันผลอีกครั้งที่โรงพยาบาล World Medical นะครับ ซึ่งก็ทราบผลตรวจ เมื่อวานนี้นะครับว่าติดเชื้อนะครับ แล้วก็อยู่ระหว่างการรอเข้ารับการรักษาใน Hospital ย่านสุขุมวิทนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีอาการเจ็บคอเล็กน้อย แล้วก็รับกลิ่นได้น้อยลงกว่าเดิมนะครับ ก็ แจ้งมาให้พวกเราทราบไทม์ไลน์แล้วก็นะครับ สิ่งต่างๆที่ทั้ง ผู้ปฏิบัติงานในอาคารของเรารวมถึงบุคลากรของเราเองนะครับ ที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะตรงนี้ก็ฝากน้องๆนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นวันหยุดก็อยู่บ้าน ดีอยู่แล้วนะครับก็พยายามอย่าออกไปไหนถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับก็ ฝากให้ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะครับเพราะช่วงนี้การแพร่ระบาดนี่กระจายไปทั่วมากเหลือเกินนะครับก็ในศาลปกครองของเราเองก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ก็ฝากน้องๆช่วย ดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะครับแล้วก็คนในครอบครัวด้วยนะครับครับสำหรับในช่วงสุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมนะครับพี่ก็อยากจะให้พวกเราส่งกำลังแรงใจไปให้บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็สาธารณสุขแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องต่างๆนะครับแล้วก็ช่วงวันหยุดนี้ก็ดีเลยครับก็มีเวลาว่างนะครับอยู่กับบ้าน ลองหา สิ่งดีๆทำกันนะครับอัดวิดีโอ เป็นคลิปหนึ่งนาทีที่เราจะส่งพลังใจให้ครอบครัวประเทศไทยผ่านภัยโควิดไปด้วยกันนะครับก็ฝากน้องๆนะครับช่วยส่งกำลังใจให้กันและกันนะครับให้กับครอบครัวประเทศไทยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอให้น้องๆอยู่บ้านด้วยความปลอดภัยนะครับขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ
ในวันที่ชาติอ่อนไหว ขอให้เราอย่ายอมพ่ายแพ้ เมื่อไรที่ใจอ่อนแอ ขอคนไทยจงสามัคคี
ไม่มีใครไม่เคยโชคร้ายและไม่มีใครไม่เคยโชคดี เจอปัญหาที่เราไม่อาจหนี น้องพี่ต้องสู้ให้สุดทาง
และครั้งนี้ต้องชนะ ชนะคำเดียวเท่านั้น ทุกหัวใจ ต้องร่วมกันเป็นพลัง
ช่วยเหลือเพื่อแผ่กันไว้ ต้องร่วมแรงรวมใจเท่านั้น ปาฏิหาริย์ จึงจะบังเกิด
ห่างห่างกันแค่สักพักหนึ่ง ทนคิดถึงกันแค่เพียงไม่นาน กินร้อนช้อนกลางงดสัมผัส ถ้ามีอาการอย่าออกไปไหน Social Distancing เพื่อให้ชาติอยู่รอดปลอดภัย เรื่องร้ายๆไม่นานก็ผ่านไป ประเทศไทยยังไงต้องชนะ
และครั้งนี้ต้องชนะ ชนะคำเดียวเท่านั้น ทุกหัวใจ ต้องร่วมกันเป็นพลัง ช่วยเหลือเพื่อแผ่กันไว้ ต้องร่วมแรงร่วมใจเท่านั้น ปาฏิหาริย์ จึงจะบังเกิด ครั้งนี้ต้องชนะ ชนะคำเดียวเท่านั้น ทุกหัวใจ ต้องรวมกันเป็นพลัง ช่วยเหลือเพื่อแผ่กันไว้ ต้องร่วมแรงร่วมใจเท่านั้น ปาฏิหาริย์จึงจะบังเกิด และครั้งนี้ต้องชนะ ชนะคำเดียวเท่านั้น ทุกหัวใจ ต้องรวมกันเป็นพลัง ช่วยเหลือเพื่อแผ่กันไว้ ต้องร่วมแรงร่วมใจเท่านั้น ประเทศไทย ยังไง ต้องชนะ